สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปราศีตุลคุณกับเขาหรือคนที่มีประเด็นความรักนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนะคะ มาช้าซะหน่อยนะคะ ครั้งนี้เพราะว่ามีภารกิจนะคะที่ต้องทำนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็มานะคะ <laughs> อาจจะช้าซะหน่อยนะคะ อันนี้ครึ่งเดือนหลังแล้วนะคะ กรกฎาคมนะคะ โอเค มาดูกันเลยว่า คนมีประเด็นหรือคุณกับเขานะคะ ชาวราศีตุลเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โอ้ คุณตอนนี้นะ อาจจะใช้ความคิดนะคะ ความรู้สึกเหตุผลของคุณนะ มากเลยนะคะ กับอะไรบางอย่างนะคะ คุณกำลังใช้ความคิดนะคะ ใช้เหตุใช้ผลนะคะ ตรึกตรองนะคะ ใช้สติปัญญาทั้งหมดเลยนะ ตอนนี้เนาะ ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ กับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะ ก็เป็นไปได้นะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความรักนะคะ หรือมีประเด็นนะกับคุณกับเขาเนี่ย ความรักของคุณกับเขาค่อนข้างจะ intense ผูกพันนะคะ มี passion ต่อกันค่อนข้างมากก็ได้นะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ ชาวราศีตุล เอ่อ เขาของคุณหรือคุณมีความรู้สึกกับเขาค่อนข้างมากก็เป็นไปได้นะคะ The Devil เนี่ยหมายถึงว่าตัวคุณก็ได้นะ ที่อาจจะเคยมีอารมณ์ หรือว่าตอนนี้อารมณ์ความคิดหมกมุ่นกับบางสิ่งบางอย่างจนมากเกินไปก็ได้ อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองแบบก็คือคุณมีความคิดที่หมกมุ่นกับเขาก็ได้นะคะ หมกมุ่นหมายถึงว่าคุณน่ะเอาเขาออกจากหัวคุณไม่ได้ประมาณนั้น คือหมกมุ่นกับอะไรบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปนะคะ ที่ผ่านมาเนาะก็เป็นไปได้ หรือตอนนี้ก็ได้ คุณอาจจะยังรู้สึกว่าคุณน่ะคิดถึงนะคะ เขานะ คนของคุณนะ แต่ว่าคุณทั้งคู่อ่ะมีอุปสรรคแหละ เนี่ย มีหกดาบนะคะ ห้าถ้วย คุณอาจจะคิดถึงเขาค่อนข้างมากเลยตอนนี้นะคะ มองว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันพลัดพรากกันก็ได้ อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะตอนนี้นะคะ อุปสรรคที่ว่านี้อาจจะเป็นสถานการณ์โควิดเนี่ยในโลกปัจจุบันของเราหรือในประเทศเราเองเนี่ยนะคะทำให้คุณกับเขาไม่ได้เจอกันเท่าที่ควรก็เป็นไปได้ หรือว่าคนของคุณอยู่ทางไกลได้หกดาบนะคะ มีไพ่ The Star พลังงานนะ คนของคุณอาจจะเป็นคนทางไกลจากคุณนะคะ เป็นชาวราศีกุมได้นะคะ หรือว่าเป็นคนต่างชาติต่างภาษาเนาะเป็นคนที่คนไทยก็ได้ค่ะ แต่ว่าอยู่ไกลจากคุณเนาะ หรือว่าเขาไปทำงานอยู่ต่างประเทศ อยู่ไกลกันนะคะ ไม่ได้เจอกัน อุปสรรคระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้คุณต้องพลัดพรากจากกันเนาะ ก็เป็นไปได้ แล้วไม่ได้เจอกัน แล้วตอนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณน่ะคิดถึงเขามากเลย คิดถึงระลึกถึงนะคะ ตลอดเวลากับ สิ่งที่เกิดขึ้น คุณมีความเสียใจ ความเศร้าที่ว่าอาจจะพลัดพรากจากกันนะคะ อืม ห้าเหรียญเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่า ไม่ได้ดั่งใจก็ได้นะคะ คุณเหมือนแบบ ไม่พอใจอ่ะ อาจจะไม่ได้ดั่งใจในเรื่องอุปสรรคที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณท้อแท้เหนื่อยใจนะคะ เก้าถ้วยอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ คุณอาจจะดูดีมีเสน่ห์ก็ได้นะ ในช่วงนี้อาจจะมีคนน่ะ อืม เข้ามารายล้อมคุณนะคะ เยอะแยะมากมายสังคมของคุณ แต่คุณอาจจะรู้สึกไม่พอใจสักเท่าไหร่ เหมือนอยู่สภาวะแบบฝืนๆไปอย่างนั้นนะคะ คือเอออห่อหมก แต่ไม่ได้รู้สึกว่าจะแฮปปี้เท่าไหร่ เหมือนคุณยังขาดอะไรไป เก้าถ้วยเหมือนเป็นพลังงานที่เหมือนมันไม่เติมเต็มอ่ะ เพราะตอนนี้ใจคุณอาจจะคิดถึงเขาของคุณอยู่นะคะ ต่อให้สังคมของคุณมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาพัวพันเข้ามายุ่งเกี่ยว แต่คุณก็ไม่ได้สนใจ เพราะคุณอาจจะมัวแต่เนี่ยคิดถึงนะคะ คิดถึงแต่คนของคุณนะคะ เขาของคุณที่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะ ตอนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อืม แต่มองดูแล้วอ่ะ ให้คุณมีความหวังนะ พลังใจนะคะ ไว้ตลอดนะ แบบ The Star นะคะ เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ แปดดาบ เอ้ย แปดไม้เท้านะคะ โทษทีค่ะ แปดไม้เท้าเนี่ย เป็นพลังงานที่มีการสื่อสารนะคะ เกิดขึ้นและเป็นพลังงานการขยายตัวที่ดี เป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ เขาอาจจะสื่อสาร คือคุยกับคุณก็ได้ ตอนนี้มันอาจจะเป็นเรื่องอุปสรรค แต่การสื่อสารของคุณน่ะ อาจจะเป็นการสื่อสารที่ยังสื่อสารกันอยู่ ยังคุยกันอยู่นะคะ มองว่าอาจจะไม่ได้หายไปไหน แต่แค่ว่าคิดถึงมีอุปสรรค เพราะว่าอยู่ไกลกันก็เท่านั้นเองนะคะ อาจจะเป็นแบบนี้ได้เนาะ แล้วอาจจะมีอุปสรรคอื่นอีกนะคะ ก็คืออาจจะเป็นเรื่องคนรอบข้างนะคะ ห้าดาบเป็นพลังงานที่ เอ่อ อาจจะมีแบบ อืม เพื่อนๆของคุณ เพื่อนของเขา พ่อแม่ของคุณ ญาติพี่น้องของเขา หรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่อนข้างเยอะก็ได้เลยเป็นปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ทำให้คุณกับเขาคุยกันไม่เข้าใจในบางเรื่อง บางเรื่องนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ แต่มองดูแล้วว่าคุณน่ะ มีความหวังนะ ว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันนะคะ กับเขาของคุณนะ คุณพยายามนะคะ ประคับประคองเนาะคือพยายามที่จะคุย พยายามที่จะสื่อสาร พยายามที่จะ คีปความสัมพันธ์เนี้ยให้มันได้เรื่อยๆ พยายามรักษากัน ให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ เอ่อ ยังคงดีอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอกันก็เหอะนะคะ มองดูแล้วว่าทุกอย่างจะโอเคนะคะ มีไพ่เดอะซันนะ เป็นไพ่สรุปนะคะ พลังงานดีเลยนะคะ ชาวราศีตุล สิ่งที่คุณรอจะสมหวังนะคะ มองดูแล้วถึงคุณจะยังไม่ได้เจอกันนะ สำหรับบางคนในช่วงนี้นะคะ แต่เดี๋ยวพอสถานการณ์เริ่มคลี่คลายอะไรแล้วอ่ะ เดี๋ยวความสดใสนะคะ ความสมหวังจะเข้ามาหาคุณนะคะ คุณรอคอยอะไร คุณก็จะได้รับอย่างนั้นนะคะ The Sun เข้ามาแล้ว สุขสมหวังนะคะ Justice ก็บอกแล้วว่าตอนนี้ให้คุณอดทนแหละ ใช้สติปัญญาให้มากๆนะคะ ทุกอย่างมันกำหนดมาแล้ว ไม่ต้องห่วงนะคะ ตอนนี้ให้ใช้เหตุใช้ผลนะคะ ใช้สติ ใช้สติในการคิดนะคะ ในการแบบอืมอดทนน่ะกับสภาวะกดดันนะคะ แต่คุณน่าจะอดทนได้ The Justice มันเป็นการใช้ใช้หลักเหตุผลนะคะ มีความอดทนค่อนข้างสูงเห็นไหมคะ ต่อให้มีอุปสรรคนะคะ ห้าดาบยังไง แต่ว่าสุดท้ายแล้ว เจ็ดเหรียญมันคือการแบบเข้มแข็งอะแล้วผ่านพ้นไปลงมือทำเหมือน take action น่ะ ก็คือเหมือนกับว่า เจ็ดเหรียญเป็นพลังงานที่เข้มแข็งนะคะ ไม่ได้กลัวความยากลำบากหรอก ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามา คุณก็จะพยายาม fighting นะคะ เพื่อให้ผ่านไปให้ได้นะคะ คุณมีพลังงานแบบนั้นนะตอนนี้นะคะ มี The Hermit เข้ามา The Hermit หมายความว่า เป็นพลังงานที่ใช้ความคิดนะคะ มีสติตรึกตรองมากเลยในช่วงนี้คุณใช้เหตุใช้ผลนะคะ ไม่ได้ใช้อารมณ์นะ แต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามากระทันหันได้นะคะ The Tower ก็คือ The Tower ในที่นี้มันเป็นการ sudden change ได้ หมายถึงว่าอาจจะมีเรื่องอะไร ถ้าเป็นเรื่องดีๆก่อนนะคะ ถ้าเป็นเรื่องดีๆอ่ะก็หมายถึงว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงโดยการที่ เขาได้มาหาคุณโดยกระทันหันเลยก็ได้ เพราะเรามีไพ่ The Sun ใช่ไหมคะ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นน่ะ อย่างไม่คาดคิดอ่ะ เขาก็อาจจะแบบมาหาคุณถึงหน้าบ้านถึงที่ที่คุณอยู่เลยก็ได้นะคะ คนของคุณนะ ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ แต่ว่า sudden change ในที่นี้หมายความว่าให้คุณระวังเรื่องคำพูดคำจาของคุณไว้ก็แค่นั้นเองว่าถ้าคุณคุยกับเขาสื่อสารกับเขาไม่ค่อยดีนะคะ มีการพูดคุยกันไม่ค่อยดีนะคะ ก็อาจจะมีการทะเลาะวิวาทได้ ก็ให้คุณใช้สติให้มากแบบ The Hermit ห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องทะเลาะกันใหญ่โตนะคะ อยู่ไกลกันแล้วไม่ค่อยได้เจอกันแล้ว ถ้าใช้อารมณ์อีกก็จะ ไม่ดีแน่นอนนะคะ แต่น่าจะเป็นไปทางที่ดีมากกว่า เพราะคุณมีไพ่ที่ดีออกมาอย่าง The Sun ใช่ไหมคะ และมีไพ่ Judgment ด้วยเห็นไหมคะ อืม ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กำหนดมาแล้วว่าคุณ จะต้อง เจอกันนะคะ คุณได้ทำบุญร่วมกันมาในชาติภพที่แล้วก็ได้นะคะ ชาตินี้มาเจอกันเพื่อเรียนรู้กัน มีความสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ จะเป็นแฟน จะเป็นคนคุยหรือเป็นคู่รัก คุณก็ต้องใช้ชีวิต ช่วงนี้เรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่ดีนะคะ ไม่ว่าจะความทุกข์หรือความสุขทุกอย่างกำหนดมาแล้วนะคะ ให้คุณวางใจนะคะ เพราะว่ามีไพ่ The Sun The Sun เนี่ยเป็นพลังงานสุขสมหวังนะคะ ทุกอย่างกำหนดมาแล้ว คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ ยังไงคุณกับเขา ก็ ยังต้อง ยังต้องสานสัมพันธ์กันไปแบบนี้แน่นอน แต่แค่ว่าระยะนี้มีอุปสรรค มีอุปสรรคนะคะ เข้ามาทดสอบคุณทั้งคู่นะคะ ขอให้จิตแข็งผ่านไปให้ได้นะคะ แม้ว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีนักนะคะ มาดูไพ่ Romance Angel กันว่าจะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ อืม getting to know each other นะคะ ให้คุณนะคะ เปิดใจเนาะ คุยกันดีๆนะคะ กับคนของคุณเนาะ คุยกันเปิดเผยนะคะ ความรู้สึกที่อาจจะมีบางอย่างไม่ค่อยเคลียร์ มีอุปสรรคคุยอะไร คือทุกเรื่องอ่ะ พยายามจะคุยนะคะ พยายามถามไถ่ซึ่งกันและกันว่าเขาเป็นยังไง คุณเป็นยังไงเนาะ เอ่อ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรอะ ถ้าคุณทั้งคู่เปิดใจคุยกันเยอะๆอะ บางทีอะ อืม ความที่มันเคลียร์ ไม่เคลียร์ มันก็จะเคลียร์มากขึ้นนะคะ ถ้าพยายามที่จะคุยนะ คุยแบบดีๆด้วยนะคะ แบบมีสตินะคะ มีเหตุมีผลให้มากๆ Healing Family Issue หมายความว่าตอนนี้เขากับคุณก็อาจจะเนี่ยจะต้องห่วงใยเรื่องที่บ้านกันก่อนกับสถานการณ์ณตอนนี้ของโลกเราและประเทศเราใช่ไหมคะ มีเรื่องที่ให้ต้องห่วงใยคนรอบข้าง เขาเองก็อาจจะต้อง มีเรื่องห่วงใยคนรอบข้าง ถึงมีประเด็นคนรอบข้างเข้ามาเป็นอุปสรรคนะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะแบบ ต้องดูแลเนาะ มีเรื่องต้องห่วงใย take care คุณก็เหมือนกันตอนนี้นะคะ คุณก็ต้อง balance เนาะ โฟกัสเรื่องครอบครัวของคุณเองนะคะ ด้วยนะคะ คือเราก็มีคนรอบข้างของเราที่จะต้องห่วงใยใช่ไหมคะ และเรื่องความสัมพันธ์ด้วย เพราะฉะนั้น ต่างฝ่ายต่างก็ต้อง เขาเรียกอะไรอะคะ รักนะคะ คน คนในครอบครัวของเราก่อนนะคะ บางทีเนาะ โฟกัสอะไรที่เป็นลำดับความสำคัญก่อนนะคะ อืม worth waiting for อืม เห็นไหมคะ define Divine timing is at work in your love life คือมันสมควรที่จะรอ มันคุ้มค่าที่จะรอเลยค่ะ เพราะว่าคุณทั้งเขา คุณและเขาเกิดมาเป็นคู่กันนะคะ ไพ่ judgment ออกมาว่ามีศีลเสมอกัน มีความเป็นเนื้อคู่กัน เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ คุณทั้งคู่ได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไร แต่ขอให้อดทนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้แบบ worth waiting for เนี่ยแหละค่ะ divine timing นะคะ รอเวลาที่เหมาะสมนะคะ แล้วคุณทั้งคู่อ่ะ ก็จะได้เจอกันนะคะ ได้ ใช้เวลาดีๆอยู่ร่วมกันอีกนะคะ ตอนนี้ถึงแม้มันจะไม่ค่อยเป็นใจ แต่ว่าอยากจะให้แบบ ทำใจให้สบายนะคะ วางใจให้โล่งๆโปร่งๆนิดนึงนะคะ อืม ไพ่ Archangel บอกว่า success เห็นไหมคะ ทุกอย่างที่คุณคิดคุณรอจะประสบความสำเร็จ เหมือนไพ่ The Sun ที่ออกมาบอกว่าคุณจะพบกับความสำเร็จนะคะ ขอแค่ใช้เหตุผล ใช้สติปัญญานะคะ คิดว่าตอนนี้มันมีเหตุปัจจัยอะไรนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายเนาะ ขอให้คุณแบบวางใจนะคะ success มาแล้ว photograph เห็นไหมคะ photograph Love Oracle ว่า photograph looking at your photo missing you nostalgia เอ่อ nostalgia หมายความว่ามีความคิดถึงกันอยู่ เห็นไหมคะ คุณทั้งคู่คิดถึงกันค่ะ make new memory บอกว่าถ้าได้เจอกัน หรือตอนนี้จะไม่ได้เจอกันก็แล้วแต่ ให้คุณสร้างความประทับใจ โมเมนต์ดีๆร่วมกัน แม้กระทั่งการคุยกัน จะวิดีโอคอลคุยกัน หรือเสียง หรือแชท หรืออะไรก็แล้วแต่ พยายามทำโมเมนต์ทุกอย่างให้มันเป็นเป็นความประทับใจค่ะ แล้วทุกอย่างนะ มันจะเป็นภาพจำที่ดีสำหรับคุณทั้งคู่นะคะ เวลาที่มาเจอกัน เมื่อได้แบบเจอกันแล้ว จะอยู่ใกล้อยู่ไกลขนาดไหนเถอะนะตอนนี้ แต่เจอกันน้อยแน่เลยจากพลังงานไพ่นะคะ คุณทั้งคู่ก็จะยิ่งแบบมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอให้ทำวันนี้ให้เป็นภาพประทับใจไว้ตลอดนะคะ มีคนคิดถึงกันอยู่แน่นอนนะคะ missing you nostalgia ความคิดถึงบอกเลย เขาก็คิดถึงคุณนะคะ คุณก็คิดถึงเขาแน่นอนเลยนะคะ เห็นไหมอะว่าไพ่ไพ่เอ่อ blessing นะคะ บอกว่า whispering เนี่ย บอกว่า hidden blessing hidden blessing หมายความว่าพรที่ซ่อนอยู่นะคะ คุณอาจจะมีการขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็ได้นะคะ ว่าให้ความรักของคุณสมหวังได้เจอกันสักทีอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันมีพรบางประการที่ซ่อนอยู่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ ที่จะส่งมอบนะคะ สิ่งดีๆให้กับคุณให้คุณได้สมหวังเหมือนเช่น The Sun นะคะ ชาวราศีตุล คุณไม่ต้องกลัวนะคะ พรที่คุณขอกำลังจะเป็นจริงกำลังประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ออกมาแล้วนะคะ ขอให้คุณได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเร็วๆนะคะสำหรับพลังงานสำหรับคนที่อยู่ไกลกันนะคะ อืม หรือว่าไม่เข้าใจกันอะไรก็แล้วแต่นะตอนนี้ที่จะต้องพลัดพรากขอให้คุณได้เจอกันเร็วๆนะคะ ถ้ายังไม่คุยกันหรือว่าแค่งอนๆกันนะคะ มีความคิดถึงกันก็ขอให้คุณนะคะ กลับมากลับมานะคะ ใช้ ความรู้สึกใช้เหตุผลพูดกันนะคะ และคืนดีกันเร็วๆ ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเร็วๆนะคะ ความรักจะเป็นแรงขับเคลื่อนนะคะ ให้คุณเนาะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขได้นะคะ อืม ผู้อ่านนะเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ กับชาวราศีตุลนะคะ ขอให้คุณเนาะ เอ่อ พบกับสิ่งที่สมหวังทุกอย่างทุกประการในช่วงที่จะถึงนี้นะคะ อืม โอเค อันนี้นะคะเป็นพลังงานกว้างมากๆเลยนะคะ ขอให้เปิดใจมากๆนะคะ ขอให้รับนะคะ สิ่งที่เป็นประโยชน์ผู้ผู้อ่านหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ ช่วงนี้นะคะ อยากจะฝากถึงสถานการณ์ ขอให้ทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ เราน่าจะผ่านพ้นวิกฤตไปได้แน่นอนนะคะ ขอให้มี สภาวะจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ กินอาหารให้ครบนะคะ กินอาหารให้ดี ออกกำลังกาย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ หวังว่าทุกท่านนะคะ จะสุขภาพดีมากๆนะคะ แข็งแรงทุกคนเลยนะคะ ผู้อ่านนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ